เตือนภัยแก๊งคอลเซ็นเตอร์อ้างเป็นตำรวจสภ.เมืองนนทบุรีหลอกไม่หยุดสัปดาห์เดียวผู้เสียหายกว่า 400 รายเมื่อวันที่ 19 กันยายน 2567 เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองนนทบุรีได้มีการเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าตลอดทั้งวันดังกล่าวที่ทำหน้าที่เป็นพนักงานวิทยุได้มีประชาชนจำนวนมากได้โทรศัพท์เข้ามาสอบถามชื่อตำรวจของโรงพักแห่งนี้ว่ามีชื่อนั้นชื่อนี้หรือไม่เนื่องจากมีคนอ้างว่าเป็นตำรวจของโรงพักแห่งนี้ได้โทรศัพท์ไปแจ้งว่ามีส่วนพัวพันกับบัญชีผิดกฎหมายเรื่องการฟอกเงินให้ส่งบัตรประชาชนและแอดไลน์เพื่อดำเนินการตรวจสอบเงินในบัญชีซึ่งตั้งแต่วันที่ 12 จนถึง 19 กันยายนที่ผ่านมามีประชาชนถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรศัพท์ไปแอบอ้างแล้วรวมกว่า 405 รายโดยถูกหลอกตั้งแต่หลักพันไปจนถึงหลักแสนบาท โดยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการพูดคุยกับผู้เสียหายซึ่งเป็นหญิงรายหนึ่งอายุประมาณ 18 ปี ซึ่งได้ถูกแก๊งมิจฉาชีพแต่งกายเครื่องแบบตำรวจวิดีโอคอลมาหลอกว่าตนเองนั้นพัวพันกับการฟอกเงินและให้ตนโอนเงินมาเพื่อตรวจสอบจำนวน 50,000 บาทแต่ตนนั้นมีเงินอยู่แค่ 2,700 บาทจึงได้โอนไปเท่านั้นแต่แก๊งคอลเซ็นเตอร์แจ้งกลับมาว่าหากหาเงินไม่ครบตามจำนวนต้องถอดเสื้อผ้าให้ตรวจสอบรอยสักตามร่างกายตนฉุกคิดว่าคงไม่ใช่ตำรวจอย่างแน่นอนและได้วางสายไปจากนั้นได้โทรศัพท์มาสอบถามที่สถานีตำรวจภูธรเมืองนนทบุรีถึงได้รู้ว่าถูกหลอก ด้านพันตำรวจเอกจาตุรนต์อนุรักษ์บัณฑิตผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองนนทบุรีได้กล่าวว่าตอนนี้มีแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรไปหลอกลวงประชาชนโดยกลุ่มเป้าหมายจะเป็นเด็กและเยาวชนนักศึกษาจึงประชาสัมพันธ์ถึงพี่น้องประชาชนให้ตื่นรู้และรู้ทันแก๊งคอลเซ็นเตอร์พวกนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจเองไม่มีทางที่จะโทรไปขอให้ส่งเงินมาตรวจสอบถ้าไม่มั่นใจขอให้ตั้งสติแล้วให้หาเบอร์โทรของโรงพักนั้นๆแล้วโทรไปตรวจสอบโดยตรงว่ามีเหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นจริงหรือไม่อย่างไรแล้วจะทราบว่าเป็นกลลวงของมิจฉาชีพจะได้ไม่สูญเสียทรัพย์สิน
ครับก็ ตอนนี้ มีการระบาดนะเกี่ยวเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยมิจฉาชีพโทรไปหลอกลวงประชาชนนะครับ สังเกตเนี่ยกลุ่มเป้าหมายจะเป็น เด็กเยาวชนนะครับนักศึกษานะครับ จะหลอกลวง ช่วงนี้มากเป็นพิเศษนะครับ เริ่มตั้งแต่เมื่อกลางสัปดาห์ที่แล้วแล้วนะครับจะมีโทรไปหลอกว่าเงินในบัญชีเนี่ยผิดกฎหมาย แล้วก็ให้โอน มาให้ตำรวจตรวจสอบ นะครับแล้วก็สูญเสียเป็นจำนวนมากบางรายถึงหลักแสนก็มีนะครับอย่างวันนี้วันเดียวเนี่ย มากถึง 50 กว่ารายแล้วตั้งแต่เช้ามาเนี่ย ก็อ้างว่าเป็นตำรวจสภ.เมืองนนทบุรี วันนี้ก็อยากจะ ประชาสัมพันธ์นะครับพี่น้องประชาชนนะครับ ให้ตื่นรู้รู้ทันนะครับ แก๊งคอลเซ็นเตอร์พวกนี้นะฮะ เจ้าหน้าที่ตำรวจเองเนี่ย ไม่มีนะฮะที่จะโทรไปขอให้ส่งเงินมาตรวจสอบ นะครับ ถ้าไม่มั่นใจ ขอให้ตั้งสติแล้วก็ ให้หาเบอร์โทร ของโรงพักนั้นๆนะครับ โทรตรวจสอบโดยตรงเลยนะครับว่ามีเหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นจริงหรือไม่อย่างไรนะครับแล้วท่านจะทราบว่า เป็นกลลวงของมิจฉาชีพนะครับ จะได้ไม่สูญเสียทรัพย์สิน